ต้มส้มปลากระบอก ตั้งน้ำเดือด เราจะนำเครื่องที่ตำไว้ใส่ลงไป มีหอม พริกไทย กะปิ เสร็จแล้วใส่รสดีลงไป น้ำตาลมะพร้าว น้ำปลา น้ำมะขาม ชิมรสชาติเรียบร้อยเราก็จะใส่ขิงลงไป ตามด้วยปลากระบอก ปลาสุกเราก็จะใส่พริกขี้หนูซอยลงไป ตามด้วยต้นหอม เป็นอันเรียบร้อย ต้มส้มปลากระบอก